ก็แก่หวันไปเรียนผู้ชม YouTube นะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Content Warning นั่นเองนะโดยในเกมนี้เนี่ยก็จะมีภารกิจให้เราไปทำโดยการไปถ่ายผีในสถานที่น่ากลัวน่ากลัวต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาคลิปที่ได้เนี่ยมาอัปโหลดลงช่องเพื่อให้ได้คนดูตามที่เกมกำหนดเอาไว้นั่นเองนะซึ่งนี่ก็คือแบบคร่าวๆแบบคร่าวๆจริงๆอะส่วนใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนผมมันจะอธิบายอีกทีตอนที่เราเล่นจริงอะนะซึ่งพอพูดถึงคำว่าเพื่อนเนี่ยนั่นก็หมายความว่าคราวนี้ผมมีเพื่อนมาเล่นด้วยนั่นเองแหละนะซึ่งก็บอกเลยว่าจากเกมผีน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยมันจะกลายเป็นเกมตลกในทันทีผมบอกไว้เลยจริงๆนะมันจะไม่ใช่เกมน่ากลัวอีกต่อไปอ้าวนั่นเป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ
อ๋อมันนั่งดูทีวีอยู่
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวนะแล้วมัน
เอ้า
ต้องเล่นอะไรเดี๋ยวนะวิธีการเล่นยังไง
ตามผมมาตามผมมา
นี่เรามาดู quest กันเรามาดู quest กัน
แล้วมันเล่นยังไงอะ
นี่นะครับ เราจะต้องกลับไปสู่โลกเก่านะครับ แล้วก็ถ่ายอะไรบางอย่างที่น่ากลัวน่ากลัว spooky แล้วก็เอามาอัปโหลดใน
ใช่แล้วเราเอา
SpookTube นะครับ
คุกกี้ทู
ก็จะดังไปด้วยกัน
แล้วโลกเก่านี่เป็นยังไงอะมันน่ากลัวไหม
มัน spooky มาก
spooky โอเค spooky ก็ spooky แต่
ไว้ถ้าเจอเราจะรู้เองนะ ใครจะเป็นตากล้อง
กูตากล้องกูตากล้องกูตากล้องเอง
เอา
ตากล้อง
ไฟฉายไปด้วย
มันต้องเอาอะไรไปบ้างเนี่ย
ที่กล้องไงวะ
ไฟฉายไฟฉาย
ที่กล้องไง
เอานะครับ วันแรกเราไม่มีอะไรทั้งนั้น เราไปเลยดีกว่า
ไม่แล้วมันไม่มีของอย่างอื่นให้เราเอาไปอีกเหรอ
ไม่มี เรามันจนตอนเนี้ย
ไม่มี
เราต้องหาวิธีรวยก่อน
ต้องรวยมากกว่านี้
วันนี้ชอแชทอยู่กับรายการ ล่า เชนซอแมนนะครับ
ฮะ
ไม่มีอะไรอ่ะผมโคตรคิดเลยว่ะ
<laughs>
ทำอะไรวะเนี่ย ไปดีกว่า
เปิดมาก็คิดแล้วโอ้ยยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยมาเปิดแล้ว โอ้โห
ไอ้มึงวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ my god
เป็นโลกที่
เดี๋ยวถ่
ค่อนข้างดูมืดมน
ายตอนเจอแล้วกัน
โอเค
โรงงานนี้ประวัติคืออะไรครับ เนี่ย
อันนี้โรงงานหรือโรงเรียนครับ
โรงงานครับ โรงงาน
รู้ได้ไงครับ
โรงงานโรงงาน
ที่ถูกทิ้งไปแล้วนะครับ ผมอ่านเปิดวิกิพีเดียมาเมื่อกี้นะครับ
แล้วตากล้องนี่คือต้องถ่ายอย่างเดียวส่วนคนอื่นก็คือวิ่งใส่ผีใช่ไหมฮะ
เราต้อง
ครับ
โอ้
ทำให้เก็บภาพได้มากที่สุดนะครับตากล้องคือหัวใจของพวกเรา
แล้วถ้าตากล้องตายอะฮะ
เราก็เป็นตากล้องคนใหม่
ก็ เก็บกล้องแล้วเพ่นครับ
โอเคฮะ
แต่ไม่แน่ตากล้องอาจจะเพ่นก่อน
เมื่อเราจะเจอบันไดทางลงนะครับ แชท
กระโดดลงไปเลยครับ
เราเดินลงไปปกติโอ้ยโอ้ยตกตกโอ้ โอ้ย
ได้ยิน
โอ้ย come on boy where are you
ดูตากล้องด้วยครับตากล้องตอนนี้นำหน้าคนนำทางไปแล้วฮะโอ้
where are you อุ้ยชิตก
โอ้ย ไอ้หมอ ตกใจว่า แล้วพวกค่าออกซิเจนนี่คืออย่างไร
ก็คือถ้าหมดนะครับ ตาย
ก็ตาย
โอเคฮะ
ตามผมมาครับตามผมมาอันนี้เป็นเครื่องปั่นนะครับมันยังทำงานอยู่ได้ไงก็ไม่รู้
เครื่องปั่นอะไรครับ
สมาร์ทลองไปทดสอบดิ
ไม่ทดสอบครับอันนี้เครื่องปั่นแหละครับเครื่องปั่นน้ำผลไม้เหรอครับ
ปั่น
ปั่นอะไรครับ
ปั่นให้เขารู้ปูให้เขารันอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้โหไม่คมเลยนะฮะ
มาดูใกล้ๆไหมครับมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
ไหนลองโดดเข้าไปดูครับ
เดี๋ยว
เอาไปครับไปแทนผมเลยครับไปแทนผมเลยครับ
ดูใกล้ๆ
<laughs> ผมอยากรู้ผมอยากรู้ ไปเลย
มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับ
ไปไปไป
ดูใกล้ๆครับอ๋อ
ไปเลย เรียบร้อยแต่เมื่อไหร่จะไปหาผีกันครับแต่บอกว่าจะไปหาสิ่งน่ากลัวน่ากลัว
ตามผมมาตามผมมาตามผมมา
เอาไฟฉายผมหมดอะทำไงอะ
เอ้าเปิดเล่นน่ะดูดิ
เอาก็ไม่รู้นึกว่าไฟฉาย infinity อะ
ไม่รักษาของ ดูขวาบนนี้มีแบตเตอรี่อยู่โอ้
อุ้ย ถ่ายเร็วถ่ายเร็วอุ้ยเต่า
ถอยครับ Snail Man Snail Man Snail Man
อายโย อายโยเค bro
เอ้าตากล้องหายตากล้องหาย
ตากล้องตากล้องตากล้อง
ตากล้องไม่เห็นคนแรกเลย
ตากล้องไม่ได้ตากล้อง คนถ่าย
ตากล้องไม่เห็นคนแรกเลย
ตากล้องไปไหนครับคุณรู้ไหม
ไม่รู้ครับเขาน่าจะกลัว Snail Man มากเกินไปนะครับ นี่นะครับ ผมขอซูมหน้าเขาชัดๆนะครับ
โอ้โห
สมาร์ทลองไป ทักทายเขาดิ
ฮัลโหล โอ้ย เดี๋ยวเขา
เออ
เขาดูไม่เป็นมิตร โอ้ยเขาดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่แต่เขาก็เดินช้าเขาก็ไม่ได้ดูอันตรายขนาดนั้นเราไปกันต่อดีกว่าไปไปเร็วไปเร็ว โอ้ โอ้
ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรอะ อะไรอะอะไรอะทำไง ทำไงทำไง
มากลับมา
ทำไงทำไง
มันมีคำถามมันมีคำถามให้ทำคำถามให้ทำ
อะไรอะไรอะแล้วทำยังไงอะ
เนี่ยมันมีป้ายมันมีป้ายกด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 
เออ เออ กดกดกดทำไงอะ
เออ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นอ่ะไม่มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ให้คนตอบให้ถูกตอบให้ถูกตอบให้ถูก ตอบให้ถูก ตอบให้ถูก
ไม่เอา โอ้โห ตาแรก เพื่อนผมก็ตายไปหมดแล้วตอนนี้ชีวิตค่อนข้างแย่นะฮะเปิดเกมมาก็ กล้องอ๋อโอเคกล้องกล้อง ไป ทำไงต่อดีฮะชีวิตนี้
จะเปิดข้างในหรือข้างนอก ข้างนอกนะ
โอ้โห
โอ้โหมุมนี้เหรอ
ไม่ได้
โอเค
สามสอง action
สวัสดีครับเย็นนี้อยู่กับรายการที่ทำให้คุณเบิร์นแคลอรี่
เปิดแครี่อะไรครับ
อยู่กับผมนะครับ ผม MC สมอสสื่อนะครับแล้วก็
โอ้ย
ผู้นำรายการอีกคนนะครับชื่อ
สวัสดีครับฟู
คุณตั๊กครับ
สวัสดีครับผมตั๊กเองครับ
ตั๊กอะไรตูนบริตักนะครับ
ไม่ใช่ครับตั๊กจักรจี้ครับ
ตีจักรจักรนะครับว้าว
เอาพามพามเอาไปเถอะอะไรก็ไม่รู้
ครับมาตอนนี้เราอยู่เหมือนว่าจะอยู่ใน
ไปไป
เรือเก่านะครับเป็น แบบ
อันนี้เป็นบาร์หรือเปล่าฮะ
เรือที่ ใช่แต่มันอยู่ในเรือนะครับ
โอ้ยตรงนี้เหมือนกับ
เราอยู่
อ๋อ
ที่
เรือซากเรือร้างนะ
รับอะไรดีครับรับอาหารไหมครับ
รับอย่างอื่นแทนได้ไหมครับ
ขอมาการิต้าหนึ่งแก้วครับ
อะไรคือมากันต้าครับ
มาการิต้า
เอาตีนตะกล้องไหมครับ
ไหน
เราไปทางอื่นดีกว่าเหมือนจะเธอทางตันนะครับตรงนี้
โอเคไปทางนู้นไหมทางนู้นมีแสงไฟอะข้างหลังคุณอะ
เอ้ยตากล้องตากล้องเดินเดินเดินอู้ กล้องกู้แล้วเนี่ย
ตรงนี้ค่อนข้างดูปกตินะฮะเป็นเหมือนโซนเก็บของเลยปะข้างหลังเหมือนจะเป็นห้องเก็บของปะ โอ้ยอย่าเพิ่งสิ
นี่อะไรนะครับ
ผู้ดำเนินรายการเราควรจะเดินไปทางเดียวกันนะโอ้ย
เสียงอะไรเสียงอะไร
ปุ่มปุ่มปุ่มโอ้
อุ้ย อุ้ยเออ
ปุ่มอะไรอ่ะปุ่มอะไรอ่ะอย่ากดจังเลย
โอ้ยมันมี อย่าเข้ามา
มันคือปุ่มอะไรอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ เอาละเหมือนจะมีแค่ผม เพื่อนตอนนี้เขาไปเฝ้าพระอินทร์กันหมดแล้ว
ไอ้มอสมันทิ้งเพื่อนตายไปเลย
แต่ตอนนี้กำลัง ทำรายการตอนนี้แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันโดน มันปล่อยมึงกับกูเหยียบระเบิดตาย
อะไรวะเนี่ย หายหมดแล้วเหรอ แม่งแบตก็หมด
มันโดนมันล่อตัวออกมาให้กูมึงโดนระเบิด เมื่อกี้ไม่มีทางรอดอยู่แล้วมอสมันทิ้งตะกล้อง
มันมีปุ่มด้านบนใครมันไปกดปุ่มวะ
ไม่ใช่กู
เขาเองนี่แหละ
ไอ้บ้า
ไม่รู้ว่าก็เห็นปุ่มมันน่าสนใจก็เลยกดไปเลย
ตะกล้องระเบิด
ห้ามกดเหรอใช่ไหม
ระเบิดเออ ไม่รู้น่าจะมั้ง กดปุ๊บมันระเบิดเลย
กล้องกำลังจะกดอัดเลย
วิ่งคนแรกเลย
ตัวแตกเลยไหนขอดูหน่อย
สวัสดีครับเย็นนี้อยู่กับรายการที่ทำให้คุณเบิร์นแคลอรี่
เปิดแครี่อะไรครับ
กับผมนะครับ ผม FC สมอสสื่อนะครับแล้วก็
โอ้ย
ผู้นำรายการอีกคนนะครับชื่อ
สวัสดีครับฟู
คุณตั๊กครับ ตั๊กอะไร
สวัสดีครับผมตั๊กเองครับ
ตือบริตั๊กนะครับ
ไม่ใช่ครับตั๊กจักรจี้ครับ
ตีจักรจักรนะครับว้าว
ตั๊ก เอาพามพามเอาไปเถอะอะไรก็ไม่รู้ ไปฮัทไปเลยฮัทตั๊ก
แบบ เรือที่
อันนี้เป็นบาร์หรือเปล่าฮะ
ไม่ถ่ายเล่นไม่ได้เลยนะครับ
ใช่อะแต่มันอยู่ใน
เอ้ยวิวพุ่งอยู่นะอ๋อ
โอ้ยตรงนี้เหมือนกับที่
เรือซากเรือร้างนะครับ
รับอะไรดีครับรับอาหารไหมครับ
รับอย่างอื่นแทนได้ไหมครับ
ขอมาการิต้าแก้วครับ
อะไรคือมากันต้าครับ
มาการิต้า
เอาตีนตะกล้องไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอ เอาน้ำแทนครับขอน้ำ
ขอแก้วตากล้องได้ไหมครับ
น้ำเปล่า
เอาตีนตะกล้องไว้ครับ
โอ้ เฮ้ยมันมี อย่าเข้ามา
โอเคอะไรจากนี้มันน่าจะมีอะไรแล้วปะ
อยู่กับผม เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เอาละเหมือนจะมีแค่ผม เพื่อนตอนนี้เขาไปเฝ้าพระอินทร์กันหมดแล้วนะครับ
อุ้ย
และแบตตอนนี้กำลังจะหมดผมขอ
อุ้ยพันวิวเหรอ
เนี่ย
พันวิวเหรอ
โอ้ยได้เยอะอยู่เหรอ ได้ตังค์เยอะปะ
โอ้เยอะเลยอ่ะพันวิวอ่ะ
มันต้องการ มันต้องการ3,000อ่ะ
เราก็ต้องไปเก็บ
ได้
อ่าดี
ต่อไง
100
ว่า
เราเก็บมาน้อยอ่ะเรายังไม่ได้ถ่ายเลยเราถ่ายแค่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน
ต้องนอนด้วยเหรอ
ขอจองเตียงชมพูใช่
นอน
กูก็
ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คลิปนี้อาจจะยังไม่ได้ดีมากเรื่องด้วยที่ว่าเรื่องการปรับเสียงของเพื่อนมันอาจจะยังไม่ได้ดังเท่ากันนะก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆแต่ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้ามาคายด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ